วดการแข่งขันอาหารพื้นถิ่นนะคะ ซึ่งในการแข่งขันวันนี้เรามีสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือเป็นการแข่งขันแกงสมรม และอย่างที่สองก็คือทำต้ม ซึ่งแกงสมรมนี้เป็นแกงที่ชาวสงขลาได้ใช้ในเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างเช่น ในเทศกาลวันศาสตร์เดือนสิบ แล้วก็ในเทศกาลชักพระนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ชาวสงขลาและชาวภาคใต้คุ้นชินอยู่ดี ส่วนต้มก็เช่นกันนะคะ ก็จะใช้อยู่หลาย ๆ เทศกาลด้วยกัน ก็เป็นโอกาสดีที่นักศึกษานะคะ ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ จะได้นำศิลปะด้านศิลปะด้านอาหารนะคะ มาทำมาแข่งขันกันนะคะ โดยวันนี้ก็มีนักศึกษาสนใจทั้งหมด แปด ทีมด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาประกวด ก็คิดว่าเป็นภารกิจอันหนึ่งที่นักศึกษาต้องทำกิจกรรมทางด้านธรรมนุศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายนะคะ ตั้งแต่กองพัฒนานักศึกษากรรมการทุกตัดสินนะคะ ซึ่งได้จากผู้ประกอบการที่มีกิจการร้านอาหาร และก็อาจารย์จาก มทรศรีวิชัยมาเป็นกรรมการตัดสินนะคะ ก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมด้านอาหารพื้นถิ่นปากใต้ของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบเหมือนปีที่แล้วหนูอยู่ปีสองใช่ไหมคะปีที่แล้วปีหนึ่งคือเป็นโควิดแล้วเราไม่ได้เจอแบบ กิจกรรมอะไรแบบนี้เลย แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ค่ะ อย่างน้อยแบบครั้งหนึ่งแบบทำแกงใช่ไหมคะ ที่แบบมันเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ขนมต้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้ ร่วมกิจกรรมของศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ของเรานะคะ ถือว่าเราได้ร่วมรักษาสืบสานวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะ ให้คงอยู่แล้วก็สืบสานให้กับชนรุ่นหลังนะคะเผื่อว่าฝึกไว้ในการที่จะ พัฒนาต่อแล้วก็ส่งให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานในช่วงต่อไปค่ะ